สวัสดีค่ะลูกค้าทุกท่าน วันนี้จะมาแนะนำวิธีการติดตั้งแอปพลิเคชันสำหรับการเติมเงินเข้าระบบนะคะ หลังจากที่ลูกค้าได้รับลิงก์เรียบร้อยแล้ว ให้ลูกค้าทำการกดคัดลอกลิงก์ จากนั้นก็นำไปวางที่ Google กดวางได้เลย แล้วก็กด Search หลังจากกด Search แล้ว จะขึ้นคุณต้องการดาวน์โหลดไหมให้เราคลิกว่าดาวน์โหลด หลังจากนั้นก็กดเปิดนะคะ กดติดตั้ง ตอนนี้ก็ติดตั้งแอปเรียบร้อยแล้วก็กดเปิดได้เลย สำหรับ แอปพลิเคชันนี้นะคะ ก็จะมีหมายเหตุแจ้งลูกค้าก็คือ ลูกค้าสามารถแจ้งการโอนเงินได้ตั้งแต่เวลา 7 นาฬิกา 30 นาทีถึง 22 นาฬิกาของทุกวัน หากทำรายการหลัง 22 นาฬิกาให้แจ้งโอนเงินอีกครั้ง ในเวลา 7 โมงครึ่งในวันถัดไป และข้อ 2 การแจ้งโอนเงินขั้นต่ำที่ 500 บาทขึ้นไป เวลาในการโอนเงินให้ใช้วันที่และเวลาจากสลิปที่โอนเท่านั้น ข้อ 3 หากแจ้งโอนเงินผิดมากกว่า 20 ครั้ง โปรแกรมจะทำการล็อกไม่ให้ใช้งาน และข้อ 4 การแจ้งโอนเงินรับรองการโอนเงินช่องทาง QR Code พร้อมเพย์เท่านั้น ข้อ 5 ยอดเงินที่โอนควรมีจุดทศนิยมนะคะ เช่น ถ้าลูกค้าโอน 500 ก็ใส่ 500.01 ระบบจะเติมเงินเข้าโดยไม่หักค่าบริการใดๆทั้งสิ้น อันนี้ก็ลูกค้าก็กดรับทราบไปเลย หน้าตาของแอปพลิเคชันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่องแรกก็ให้ลูกค้าใส่หมายเลข ID ตู้ของลูกค้า เช่นลูกค้า ID 123456 ก็กด 123456 ได้เลย และให้ลูกค้าใส่วันที่ที่ลูกค้าเติมเงินเข้ามา เช่นวันนี้เป็นวันที่ 7 ก็ ขึ้นเป็นปฏิทินหน้าตาแบบนี้นะคะ แล้วก็ใส่ เลือก กดตามวันได้นะคะ วันนี้วันที่ 7 ก็กดตกลง หลังจากนั้นก็ระบุเวลาที่โอนเงิน ก็จะเป็น วงล้อแบบนี้นะคะก็วงล้อที่ 2 ก็จะเป็นนาทีแบบนี้นะคะ ได้ที่ต้องการแล้วก็กดตกลงได้เลย จากนั้นก็ใส่ยอดเงิน แล้วก็กด คลิกแจ้งการโอนเงินนะคะ ง่ายๆเท่านี้นะคะ พอลูกค้ากดแจ้งการโอนเงินเรียบร้อยแล้วเงินก็จะเข้าไปในระบบตู้ของลูกค้าได้ทันทีเลย หากลูกค้า พบปัญหาในการติดตั้งแอป หรือว่าพบปัญหาในการใช้งานนะคะ เดี๋ยว ยุ้ยจะใส่เบอร์โทรศัพท์ไว้ด้านล่างนะคะ ลูกค้าสามารถโทรสอบถามปัญหาหรือว่าสอบถามวิธีการใช้งานเพิ่มเติมได้เลยนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ